วันนี้เรามาดูหางหลังมิราจปี 12 กันนะครับ สั่งมาจากแอปหนึ่งนะ เป็นงานพลาสติก งานดิบนะ เป็นงานดิบพลาสติก แต่ว่าทำ หางหลังมิราจค่อนข้างจะหาเลือกตัวเลือกได้น้อยนะ แต่ไม่อยากเจาะนั่นเองนะ เราก็เลยเลือกชิ้นงานแบบนี้ เป็นงานดิบ เราต้องไปทำสีกันนะครับ กระดาษทรายเบอร์พัน น้ำสะอาด กี่บ้านนะ ไม่รู้ ครับพี่ เราก็จะต้อง รองพื้นด้วยสีรองพื้นนะครับ ตากแดดให้ร้อนแล้วรองพื้นเลย ฉีดมั่วๆให้ทั่ว รอให้แห้งสักพักเดี๋ยวไปสับรอบสอง เมื่อครบ 5 นาทีชิ้นงาน ก็จะแห้ง ลูบได้นะ เราก็ทำการพ่น รอบ2กัน เที่ยวนี้เราจะพ่นให้หนาขึ้นกว่าเดิมนะ ให้หนาแล้วก็ดูรอย อีกรอบหนึ่งนะพ่นให้หนาเลย รอบแรกเราพ่นบางๆก่อนเพื่อให้ ผิว สีพื้นได้รองพื้นผิวเกาะพื้นผิวที่ดีนะ ถ้าพ่นหนาตั้งแต่ที่แรกเลย มันก็ทำให้สีอาจจะพองได้ แล้วก็อาจจะลื่นอาจจะ ย้อยนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวพ่นรอบ2กัน นะครับ รอบ2ก็พ่นห่างๆนะครับ ประมาณ1ฟุตนั่นเอง พ่นทับกันไป ทับกันไปเรื่อยๆทั้งแผ่นนะครับ รับรองสีก็จะ เรียบเนียนแน่นอนนะครับเพราะเราเดินแนวที่ ไม่มั่วนั่นเอง เราจะเดินแนวที่ ต่อแนวกันนะครับ พ่นให้ต่อแนวกัน ให้แนวสีทับกันนั่นเองนะอธิบายไม่ถูกแต่ปฏิบัติได้ ไม่อธิบายไม่ต้อง พูดเองก็ยังงงเองเลยนะดูเองก็ทำความเข้าใจนะท่านผู้ชม ให้มันทับแนวกัน โอเครอแห้งอีกสักพักแล้วเราก็พลิกพ่นใต้ล่าง ครบ2 นาทีหลังจากพ่นรอบ2ก็ เรียบเนียนดีนะ เดี๋ยวเราจะทำการ รอให้มันแห้งก่อน เสร็จแล้วก็จะขัดแต่งผิวนะให้มันเรียบนั่นเองนะฮะ สีรองพื้นจะออกแนวด้านๆนะครับจะไม่เงาไม่งามนะฮะสีรองพื้นเนี่ย จากแนวด้านๆเสร็จแล้วเราก็จะขัด นะครับแล้วก็แต่งพื้นผิวที่มันเป็นบุ๋มเป็นบ่อเนี่ย ขัดให้เรียบให้เนียนนะฮะ ขัดแต่งผิวนั่นเองนะ เพื่อที่จะลงสีจริงนั่นเองเดี๋ยวขัดไปเรื่อยๆแหละครับขัดทั้งบานเนี่ย การขัดทำสีนะฮะ วิธีเช็คง่ายๆว่าเรียบไม่เรียบกับนิ้วมือเนี่ยครับ ลูดไปฮะ มันจะสู้มือนะถ้ายังไม่เรียบ เราก็ขัดไปเลยครับขัดถึงสีพื้นไปเลยฮะ เราทำสีไป2 รอบเราขัดไปฮะ พวกสีที่เราทำไปเนี่ยมันจะช่วยเก็บรายละเอียดนะฮะพวก รอยขนแมวเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราขัด เห็นไหมฮะมันจะเป็นเส้นๆมันจะไปแทนที่เนื้อสีที่หายไป นะ เมื่อเราขัดแล้วปุ๊บรูป นี่ถือว่าใช้ได้ นะครับ เรียบเนียนนะ จากที่เราเรียบ รอบแรกที่เรายังไม่ทำสีเรารูปเนี่ยจะเป็นคลื่นนะเราทำสีหนึ่งรอบเรามาขัดเก็บเนี่ย เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ เนี่ยลื่นทั้งบานเลย แล้วต่อไปเราก็จะ ลองพื้นอีกรอบนะครับลองพื้นอีกรอบ นะ ตรวจความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งแล้วลองพื้นอีกรอบนะครับแล้วก็ถึงจะลงสีจริงนะครับผม โอเคครับสำหรับการเตรียมพื้นผิวชิ้นงานนะครับ พร้อมจะทำสีครับผมรอแดดนิดนึงแดดไม่มีเลยช่วงนี้ ฝนจะตกอีกแล้ว ก็ต่อนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราพ่นสีรองพื้นคาไว้นะครับทีนี้ แล้วเราก็ขัดทิ้งไว้ใช่ไหม วันนี้เราก็มาซ้ำรองพื้นให้มัน หนากว่าเดิมหน่อยนะฮะ ซ้ำรองพื้นเพื่อที่เตรียมงานนะ เตรียมงานพ่นสีจริงนั่นเอง ซ้ำรองพื้นเที่ยวนี้นะฮะแล้วก็ รอให้แห้งนะฮะแล้วก็จะขัดเรียบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค เนี่ยหน้านี้ที่เรารองพื้นเราขัดไปแล้วทีนึงนะ หน้ามันค่อนข้างจะเรียบกว่าเดิมนะเส้นเนี้ย พอเราพ่นรองพื้นแล้วขัดอ่ะ มันก็ไปแทนที่ชิ้นงานที่หายไปนะมันก็จะเรียบแต่ทีเนี้ยเราจะ พ่นอีกทีนึง แล้วเราจะเน้นหนาๆหน่อยแล้วเราจะขัดแต่ง นะ พ่นอีกทีเน้นหนาๆหน่อย เนี่ย พ่นริมถนนนี่แหละยังไม่มีรถผ่านนะพ่นได้ถ้ารถผ่านก็หยุดพ่นก่อน เนี่ย พ่นไปก่อน ให้ทั่ว ถ้าเราไม่ไล่สีแบบเนี้ยแล้วเราพ่นทีเดียวหนาเลยอ่ะมันไม่ได้มันจะย้อย นะเราพ่นไล่ไป ไล่ไปให้ทั่ว แล้วปล่อยให้มันเซ็ตตัวอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ซ้ำไปอีก 3-4 เที่ยวให้เต็ม ทีนี้เราจะเน้นจริงละ เห็นไหมเราจะเห็นสีที่มันตื้นๆอ่ะ มันจะไม่กลบใช่ไหมล่ะเพราะเราพ่นบางไว้แต่เราพ่นหนา ดูนะพ่นหนา รถมา เราพ่นหนาแล้วนะ พ่นหนานี่คือเน้นต่อแนวแนวต่อแนวนะฮะระยะห่างก็1 ฟุตเหมือนเดิม นะ โอเคเห็นไหมข้อแตกต่าง เริ่มกลบแล้วใช่ไหมเราจะเห็นเริ่มเห็นความสวยงามแล้วใช่ไหมเทียบกันระหว่างนี้นะ กับของรถ ความสวยงามเริ่มมาแล้วนะพ่นต่อ ให้รถไปก่อน เน้นเลยครับ ระยะห่าง1 ฟุต พ่นไล่ไปเลยครับต่อสีแนวต่อแนวเลย ถ้าพ่นกาพ่นสี จะดีกว่านะเพราะว่ากาพ่นสีระยะการสเปรย์ของมันนะกว้าง แล้วมันไม่ต้องเน้นมากแค่สาดผ่านๆกลบเลย แต่สีสเปรย์เนี่ยรัศมีของวงสีมันแค่ ประมาณคืบนึงถึงแบบมันก็เลยแบบเราพ่นละเอียดกว่านะกาพ่นสีจะพ่นดีกว่า นะไล่เก็บขอบนิดนึงโอเค สีสวยได้ด้วยสีสเปรย์นะฮะกระป๋องละ45 บาทเนี่ย เดี๋ยวนี้ราคาขึ้นแล้วมั้งเป็น55แล้วมั้ง อ่ะโอเคไงฮะ แตกต่างจากรอบแรกไหมเลย เดี๋ยวผมจะปล่อยเซตตัวอีกพักหนึ่งแล้วผมจะพ่นอีกทีนะแล้วก็ปล่อยแห้งเลย แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเลยนะ เซตให้แห้งไม่ใช่ว่าพ่นทีเดียวให้สวยเลยนะย้อยนะ เนี่ยพ่นรอบแรกหมาดๆรอบสองทับ ให้สีเรียบเนียนแล้วปล่อยทิ้งไว้ สักพักหนึ่งแล้วก็พ่นต่อ นะไม่ใช่ว่าทีเดียว ซัดไปเลย 3-4 เที่ยวให้สวยเลยเป็นไปไม่ได้นะเดี๋ยวมันเสีย ปล่อยไว้ก่อนสัก10 นาทีแล้วมาลงอีกรอบนึง เมื่อครบ10 นาทีนะฮะเราก็จะเห็นว่าสีมันเริ่มเซ็ตตัวนะแต่จริงๆแล้วมันยังไม่แห้งนะ เวลารถวิ่งผ่านไปผ่านมาฝุ่นก็จะปลิวมาติด เป็นจุดๆๆนะสีขาวด้วยโอ้ไม่สวยเลย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะนี่เป็นแค่สีรองพื้นเดี๋ยวเราต้องเอาไปขัดอยู่ดีนะ รอมันแห้งดีๆแล้วก็ต้องไปขัดให้มันเรียบนะครับแต่งชิ้นงานให้มันเรียบสวยหรู เราจะเห็นได้ว่า รอยริ้วรอยที่เห็นเป็นจุดๆหรือเป็นเส้นตอนแรกนะฮะ ถ้าเพื่อนดูตั้งแต่แรกนะเราจะเห็นรอยเป็นเส้นๆที่ชิ้นงานไม่เรียบนะ ตอนนี้มันรอยทำการพ่นสีไปปุ๊บมันก็จะลบรอยจุดๆนั้นเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวพอเราจะขัดแต่งเนี่ยมันก็จะเรียบเนียนสวยหรู พอเราพ่นสีจริงอ่ะมันก็จะ ดูไม่มีริ้วรอยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมพ่นอีกรอบนี้รอบนี้รอบท้ายแล้วฮะ เสร็จจากรอบนี้ก็จะปล่อยให้มันแห้ง นะปล่อยแห้งเลยทำอีกทีก็อีกนู่นแหละอีก 3-4 วันนู่นแหละ นะครับ พ่นไปเลย ระยะห่างก็เท่าเดิมครับ30 เซน พ่นไล่ไปเลยฮะ ให้ทั่ว รถก็ผ่านเหลือเกิน จริงๆมันก็ผิดนะมาพ่น ข้างถนนเนี่ย มันไม่ดีอะฮะ สีอาจจะปลิวไปโดนเขาได้นะแต่ว่าผมก็ ไม่มีที่พ่นนั่นเองเราพ่นไปก่อนพอรถมาเราก็หยุดนะ ถ้ารถเห็นใจเรานะเห็นเราพ่นสีก็ขับไปทางอื่นก็ได้นะ <laughs> โอเค นะครับตรวจดูเบื้องต้นนะครับก็จะเป็นพบเห็นรอยจุดๆๆจากฝุ่นละอองนั่นเองนะฮะ แต่ว่ารอยที่ผมต้องการลบ คือเป็นรอยจากชิ้นงานที่เป็นเส้นๆนะตอนนี้ได้หายไปแล้วนะฮะ เหมือนว่าจะ ดีเลยนะฮะมีรอยนิดนึงตรงนี้นะฮะเราก็พ่นให้หนาๆหน่อย ตรงไหนเป็นรอยเยอะเราพ่นหนานะฮะเนื่องจากเราไม่มีสีโป๊แต่จริงๆแล้วนะฮะถ้ามีสีโป๊ก็คือ เราโป๊ให้ชิ้นงานเรียบแล้วก็ทำสีได้เลยนะฮะจะได้ไม่ต้องเปลืองสีแบบผมนะ งั้นครับ สีที่ใช้นะฮะก็กระป๋องละ อันนี้ขึ้นราคาแล้วฮะเป็น55 บาทนะกระป๋องเนี้ย ใช้สีถูกๆนะ ชิ้นงานก็ขัดเรียบเนียนแล้วนะ จากที่กระดำกระด่างแล้วก็ ไม่สวยนะเราพ่นจน รองพื้นประมาณ4 รอบอะนะแล้วก็เดี๋ยวสีจริงนะ ลองดู เหมือนเดิมนะครับพ่นสีก็คือ ไล่จาก บางๆไปหาหนาๆนะครับโดยระยะที่เท่ากันนะฮะ เราเน้นขอบหน่อย
โอเค นี่ก็ซัดเลยครับซัดงานจริงเลยครับ พ่นกลางแดดเราจะมองไม่ค่อยชัดนะเพราะว่า มันสะท้อนกับแดดนะเราจะไม่เห็นตำหนิแต่เราก็กะๆแล้วกัน ประมาณนี้ ต้องขยับไปเรื่อยๆนะสีจะได้แตกตัว โอเคประมาณนี้ มองไม่ชัด ว่า นะ เต็มแผ่น รอเซตตัวให้แห้งประมาณ5 นาทีเดี๋ยวซ้ำอีกรอบแล้วก็พอแค่นี้
พ่นกลางแดดเราจะมอง ไม่เห็นตำหนินะ ผมจะลองพ่นในร่มดู ไม่เห็นตำหนิพ่นยาก
เรียบร้อยครับอาจจะมีเม็ดฝุ่นเม็ดอะไรบ้างคือก่อนที่เราจะลงเคลียร์นะลงแลกเกอร์เดี๋ยวผมทำการขัดอีกรอบนึงแล้วขัดไล่สีให้ เรียบนั่นเองนะฮะเพราะเราจะทำการลงแลกเกอร์อีกที
เรียบร้อย รอตากแดดแห้งนะ แล้วขัด ให้ผิวเรียบเนียน ลงแลกเกอร์ติดตั้งที่รถนะ
เสร็จแล้วครับสำหรับสีขาวมุกหางหลังมิราจนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะไปติดตั้งแล้วครับผม นะ ก็ทำสีง่ายๆนะครับผมรองพื้นด้วยสีขาวนะ45 บาท แล้วก็ พ่นทับด้วยสีมุกนะครับ เนี่ย ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวจะไปติดตั้งแล้วครับ นี่ฮะ สี ค่อนข้างจะเหมือนเลยนะครับ ได้เลย ฝากระโปรง ไม่แตกต่าง ก็แตกต่างนิดหน่อยนะแต่ว่าไม่น่าเกลียด เดี๋ยวติดตั้งครับ กำลังเชียดเชียดนะ รอแห้งแล้วก็ใส่เลย เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว หางหลังมิราจนะ ว้าว เป็นไงครับสี ฝีมือนะเนี่ยทำเองปิดจ็อบครับผม